สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด ตุลาถึง สิบหก พฤศจิกา เราจะใช้ศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศีโดยการกำหนดตำแหน่งต่างๆทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่ง ในตำแหน่งต่างๆ สิบสอง ตำแหน่งมันอาจจะมีทั้งเรื่องราวดีๆและเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้ ไม่มีใครมีเรื่องราวดีๆทุกเรื่องไปทั้งชีวิต แล้วก็ไม่มีใครมีเรื่องราวไม่ดีทุกเรื่องไปทั้งชีวิต มันมีเรื่องดีและเรื่องไม่ดีปะปนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราให้ศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะในการมาบอกคุณนะคะ มาดามขออนุญาตชาวราศีตุลทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องราวดีๆจะเป็นอย่างไร จะมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ในตำแหน่งไหนบ้าง มาดามจะเปิดทั้งหมด สิบสอง ใบ จะเปิดไปก่อนแล้วก็ค่อยมาพยากรณ์ตอนหลังนะคะ ในระหว่างเปิดไพ่มาดามก็ขออนุญาตนะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะทักมาได้นะคะ มาดามเปิดสอน ทั้งส่วนตัวแล้วก็หรือใครสนใจอยากจะไปเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ก็ได้ เรียนแบบเจอตัวแต่ในตอนเนี้ยมันหน้าฝนมาดามคิดว่าเรียนออนไลน์จะดีกว่า ถ้าเรียนเจอตัวต่างคนต่างก็เดินทางลำบากนะคะ งั้นใครสนใจเรียนก็ทัก inbox มาได้ที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือไม่ก็เอ่อ add ไลน์มาคุยรายละเอียดกันได้นะคะส่วนสนใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว เช็คเป็นที่เป็นดวงของตัวเราเองเลยโดยตรงไม่ใช่ดูดูดูโดยรวมแบบนี้ ทัก inbox มาหรือไม่ก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ มาสอบถามค่าครูกัน จะมีค่าครูหลายรูปแบบให้คุณได้เลือกนะคะ ในการพยากรณ์ ว่าคุณจะสนใจ ดูแบบไหน หรือใคร ต้องบอกก่อนนะ ใครที่ ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ไม่ได้ดูฟรีนะ อ่ะ มาดูกันว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนตุลาคมนี้ตำแหน่งตัวตนนะคะ ตนุได้ไพ่ใบที่ เจ็ดสิบห้า ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกร โอ้ย ราศีตุลจัดว่าดีนะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ได้ราศีพฤษภและราศีมังกรธาตุดินทั้งคู่เลยนะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าเขาบอกว่าคุณมีความกระตือรือร้นในด้านการทำงานมากเลยนะคะ โฟกัสเรื่องความมั่นคงของครอบครัว มีภาวะของความเป็นผู้นำหรือคุณอาจจะเป็นผู้นำครอบครัวหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวเองซะด้วยซ้ำไปสำหรับชาวราศีตุลหรือบางคนที่เกิดลัคนาตุลนะคะเขาบอกว่าเป็นในช่วงนี้นะจะหยิบจับทำอะไรนะมันเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลกระตือรือร้นนะอย่าอย่า อย่านิ่งดูดายในช่วงเดือนตุลาคมนี้มันเป็นช่วงโกยได้ต้องรีบโกย บวกกับเอ่อมีเลือดกรุ๊ปโอเขาบอกว่าชาวราศีตุลเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนที่มีความหนักแน่นนะ มีความมีความหนักดูเหมือนภายนอกเป็นคนมีความหนักแน่นเป็นคนเข้มแข็งแต่จริงๆแล้วแข็งนอกอ่อนในนะคะต้องบอกเลยว่าบางทีก็แอบร้องไห้บางทีก็เซนซิทีฟง่ายได้รับอะไรมากระทบจิตใจนิดหน่อยก็แอบร้องไห้แล้วนะคะแต่ภายนอกนะคนจะมองว่าโหเข้มแข็งมากเลยมีความเป็นผู้นำมากเลยเป็นคนเก่งมากเลย นั่นนั่นหมายถึงว่าชาวราศีตุลเองอ่ะ เป็นคนที่จริงๆอ่ะภายนอกเขาเป็นคนมองแบบนั้นแล้วจริงๆเขาก็เป็นคนขยันเป็นคนที่ มีความเป็น หัวหน้าครอบครัวไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคุณมีความเป็นผู้นำคุณเป็นเป็นคนที่มีความเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างอย่างมากดังนั้นนะคุณอาจจะอ่อนไหวทางด้านอารมณ์ไปสักนิดนึงนะคะด้วยด้วยด้วยอะไรคุณทำงานแบบหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอะหนักก็เอาเบาก็สู้ <coughs> ขออภัยนะคะ โฟกัสเรื่องความมั่นคงของชีวิตโฟกัสเรื่องความมั่นคงของครอบครัวเพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องการเงินของชาวราศีตุลมั้งไพ่ใบแรกจัดว่าดีมากอยู่แล้วนะในตำแหน่งตัวตน ต้องบอกอีกนิดนึงนะสำหรับชาวราศีตุลนะในไพ่ใบแรกใครที่คิดทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์นะไปได้สวยเลยทีเดียว ไพ่ใบต่อมาการเงินได้ไพ่ใบที่สิบได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีพิจิกราศีพฤษภธาตุดินราศีพิจิกธาตุน้ำ ถึงแม้จะขยันถึงแม้จะดีโฟกัสเรื่องการทำมาหากินมีความกระตือรือร้นอย่างมากก็จริงแต่การเงินมันมีมีเกณฑ์ของการสะดุดติดขัดยังไม่ได้ไหลลื่นยังไม่มีมันยังไม่มีเงินที่แบบว่าเก็บเป็นกอบเป็นกำได้นะเพราะว่าพอเวลาที่จะมีเงินเก็บหรือมีรายได้ดีๆเข้ามาคุณจะหมดไปกับการอะไรหมดไปกับการเจ็บป่วยเจ็บป่วยในที่นี้มันอาจจะไม่ใช่ตัวคุณนะอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้หรือคนที่คุณรักก็ได้นะคะหมดไปกับการเจ็บป่วยหมดไปกับเอ่อ บางคนหมดไปกับเรื่องการลงทุนนะคะบางคนก็หมดไปกับเรื่องการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในที่นี้เขาบอกว่าด้วยชาวราศี ตุลนะคะ ชาวราศีตุลเองเป็นคนรักครอบครัว เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าถ้ามีครอบครัวแล้วนะคะ ใครที่มีครอบครัวมีลูกมีหลานแล้วเนี้ย คุณเป็นคนรักครอบครัวคุณอาจจะหมดไปกับการเจ็บป่วยของลูกของหลานก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้มีครอบครัวก็เป็นคนที่จะต้องดูแลพ่อแม่ เพราะฉะนั้นก็จะหมดไปกับเรื่องตรงนี้ได้นะคะ คุณได้เป็นคุณเป็นคนค่อนข้างรักครอบครัวขี้เหนียวกับตัวเอง แต่ไม่ขี้เหนียวกับคนในครอบครัวนะคะ ตำแหน่งต่อมา สหัชชะ เพื่อนฝูงพี่น้อง ได้ไพ่ใบที่สามสิบสองได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกรพฤษภอีกแล้ว ราศีพฤษภกับราศีมังกร ในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> พฤษภธาตุดินนะคะ มังกรก็ธาตุดิน ไพ่ใบนี้จัดว่าดีอ่ะ สหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้อง เขาบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ย ไม่เอ่อใครที่บางคนก็ได้เพื่อนดีนะคะ บางคนก็ได้เพื่อนดีแอบช่วยเหลือ คอยให้การช่วยเหลือแบบ หรือว่าสนับสนุนเราอยู่บ่อยๆนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะช่วยเราเปิดเผยไม่ได้ อาจจะเป็นว่าถ้าช่วยเปิดเผย เดี๋ยวเพื่อนคนอื่นก็จะขอความช่วยเหลือจากเขาบ้าง หรือบางทีจะช่วยเปิดเผย คนในครอบครัวของเขา อย่างเช่นแฟนของเขาคู่ครองของเขาอาจจะไม่พอใจก็ได้ที่มาช่วยเรา เพราะฉะนั้นเขาถ้าเขาจะช่วยอะไรเรา เขาต้องแอบช่วย แอบช่วยแอบสนับสนุนนะคะ บางทีก็ไม่ได้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ บางทีก็อาจจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ อาจที่จะมีเกณฑ์ของการหางานหรือแนะนำงานดีๆให้กับเราทำให้เรามีช่องทางในการทำมาหากิน เรียกได้ว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ขึ้นมาสามใบนี่ไพ่ดีหมดเลยนะ ต้องบอกก่อนเลยนะอ๋อมีมีมีแค่การเงินเท่านั้นที่ไพ่ขึ้นมาไม่ดีสองใบเนี่ยเป็นไพ่ดีนะคะ แต่การเงินที่ไม่ดีเพราะอาจที่จะต้องดูแลรักษาคนในครอบครัวนั่นแหละนะคะ แล้วได้เลือดกรุ๊ป บี ด้วย ได้เลือดกรุ๊ป บี ในที่นี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้า ไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกใครง่ายๆนะ เกี่ยวกับเรื่องความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องการเดือดร้อน ถ้าเราไม่พูดไม่บอกไม่ขอความช่วยเหลือ มันยากนะที่คนเขาจะรู้ เพราะฉะนั้นเพื่อนฝูงพี่น้องอะถามว่าช่วยเหลือได้ไหม ถ้าเราไปขอความช่วยเหลือจะต้องเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องที่รักใคร่กันนะ สนิทกันนะ เพราะบางคนเนี่ยเราแค่ไปคุยกับเขาเผินๆ เป็นเพื่อนฝูงกันแบบเผินๆแล้วไปขอความช่วยเหลือเขาไม่ให้นะคะ บางคนบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องพึ่งพาไม่ได้ พี่น้องที่พึ่งพาไม่ได้คุณต้องดูด้วย พี่น้องคุณอะยามดี ยามทุกข์ยามสุขเขาดีกับเราหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ดีกับเราเขาคอยอิจฉาเราอยู่อะ มันพึ่งพาไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าคุณไม่มีพี่น้องที่รักกันจริงๆอะคุณก็พึ่งพาใครไม่ได้ อันนี้เขาขึ้นมาว่าต้องเป็นพี่น้องที่รักกันจริงๆ เพราะว่าเขาจะเอ่อ ถึงจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนกันและที่สำคัญต้องเป็นเพื่อนฝูงหรือเป็นพี่น้องที่มีฐานะทางการเงินที่ดีด้วย เขาถึงจะช่วยเหลือ ถ้าฐานะทางการเงินเขาก็ยอบแยบลำบากอยู่เหมือนกัน แล้วเราไปขอความช่วยเหลืออีก เขาจะเอาที่ไหนมาช่วยเราใช่ไหมคะ มาดูตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งต่อมาเอ่อ พันธุนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ราศีธนูแล้วก็ราศีตุล ไพ่ใบที่แปดสิบราศีธนูราศีตุลไพ่ใบนี้จัดเป็นไพ่กลางๆนะคะ เป็นไพ่กลางๆในที่นี้เขาบอกว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ย มันก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ ต้องพูดแบบนี้เลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ดังนั้นอ่ะมันถ้าเกิดว่าเราอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่ๆ อย่างเช่น มีพ่อแม่แล้วก็มีคนรักของเรามีลูกด้วย มันก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า คนรักเราทำไม่ถูกใจพ่อแม่เราก็อาจจะมีการพูดฟ้องนู่นฟ้องนี่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ หรืออาจที่จะมีปัญหากันเกิดขึ้นได้บ้าง แต่ก็ถามว่ารักกันไหมก็รักกันดี แต่ที่สิ่งสำคัญเลยต้องระมัดระวังชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเนี่ยคุณเป็นคนปากไวพูดตรงไปตรงมาขวานผ่าซาก แล้วในไพ่ใบนี้ไพ่ความสัมพันธ์ในครอบครัวยังมีราศีตุลเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นบอกถึงการที่เรียกว่าคนในครอบครัวค่อนข้างใจร้อน พูดจาขวานผ่าซากตรงไปตรงมา มันจึงทำให้รักอ่ะก็รักกันดีอยู่ แต่ว่ามันจะมีปัญหาจากจากคำพูดคำจา แล้วทำให้ตัวของคุณเองเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายคอยตามกับคำพูดที่พูดบางทีเขาอาจจะเป็นการพูดประชดเขาไม่ได้คิดอะไร แต่คำพูดเขาอาจจะค่อนข้างที่จะแรงแล้วทำให้เราไปเก็บไปคิดว่าเขาคิดแบบนั้นจริงๆ เขาจะทำแบบนั้นจริงๆ มันก็จะทำให้เราอ่ะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นในไพ่ใบแรกของชาวชาวราศีตุลเนี่ยไพ่ตำแหน่งตนุเตือนไปแล้วว่าต้องหนักแน่นนะนะคะ ต้องเป็นคนหนักแน่นให้มากๆ มันถึงจะข้ามผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดี แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้นะสำหรับชาวราศีตุลในในเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว คือต้องหมั่นพูดคุยเอ่อ พูดคุยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะสื่อสารกันให้เข้าใจอ่ะถึงความคิดความอ่านที่มันจะออกมาบางทีอย่าอย่าพูดอย่าพูดแบบที่ว่าเราเข้าใจแต่อีกคนนึงไม่เข้าใจแบบเนี้ย คือมาดามก็เคยเจอนะพูดแบบเข้าใจคนเดียวอ่ะแต่เราฟังแล้วเราไม่เข้าใจมันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่จะให้ครอบครัวมีความสุขได้ไปไหว้พระทำบุญซะไปไหว้พระทำบุญในที่นี้เขาบอกว่าให้ไหว้พระราหู นะคะให้ไหว้พระราหูเอ่อวันพุธ คุณจะไหว้ที่บ้านก็ได้หรือคุณจะไปไหว้ที่วัดก็ได้นะคะวัดที่มีพระราหูให้บูชาก็มีหลายวัดอยู่นะ ไปไหว้ที่ตรงนั้นแล้วก็ซื้อของที่ตรงนั้นเลยมันจะเป็นของดำแปดอย่างเขามีขายอยู่หรือถ้าจะไหว้เองก็ซื้อของดำแปดอย่างมาไหว้กลางแจ้งในคืนวันพุธนะคะแล้วก็ ธูปธูปดำแปดดอกเทียมดำเทียนดำเก้าเล่มนะคะ จุดทุกอันนะจุดแล้วก็ปักที่โต๊ะไหว้กลางแจ้งแล้วก็ search Google หาพระคาถาบูชาพระราหู มันก็จะทำให้ชีวิตเราที่กำลังมีมืดมืดมนกำลังมีปัญหาในบ้านหาทางออกไม่เจอจะทำให้พบแสงสว่างได้นะคะ ต่อมา <coughs> <coughs> ตำแหน่งเอ่อปุตตะนะคะ โครงการใหม่ๆที่คิดจะทำได้ไพ่ใบที่ศูนย์สาม เขาบอกว่าโครงการใหม่ๆที่จะทำในที่นี้ได้ไพ่ศูนย์สามได้ราศีธนูและก็ราศีตุล ใครที่จะคิดจะทำอะไรที่เป็นโครงการใหม่ๆที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้คำพูดคำจาการติดต่อเจรจาสื่อสารออกไปพบปะเจอเจอผู้คนข้างนอก หรือแม้กระทั่งการทำทัวร์ การเป็นไกด์เป็นล่ามเป็นมัคคุเทศก์หรืออาจจะเป็นบริษัททัวร์อะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักพยากรณ์ เป็นเซลแมน เป็นอะไรที่ต้องใช้คำพูด เป็นอะไรที่หรือนักจิตวิทยาก็ได้นะ เป็นอะไรที่ออกไปออกสู่สังคมข้างนอก ไม่ได้อยู่กับที่ จะส่งผลดี ถ้าเป็นธุรกิจ เอ่อ เขาเรียกว่าถ้าเป็นโครงการใหม่ๆที่กำลังคิดจะทำ จะส่งผลดีนะคะ แต่ถ้าจะไปทำเกี่ยวกับ เอ่อ ในที่เนี้ยใน ใน ใน ในตำแหน่ง ในตำแหน่ง เอ่อ ตัวตนของคุณอัตนุอ่ะ มันขึ้น ราศีพฤษภและราศีมังกร มาดามแนะนำนะว่าสำหรับใครที่ถ้าออกไปพบปะเจอเจอผู้คนข้างนอก ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการ เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีเรียนอ่ะ เขาไปเรียนแล้วเขาก็ได้ใบประกาศกันมานะ เพื่อเป็นใบรับรองว่าอันนี้เราเป็นนายหน้าโดยตรง เพื่อนทำอ่ะประสบความสำเร็จอยู่นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ชาวราศีตุลถ้าใครที่มีโอกาสที่จะทำตรงนี้ได้ เป็นโครงการใหม่ๆของคุณคิดทำ ถ้าคิดจะทำทำเลยนะ ประสบความสำเร็จ ตั้งเป้าไว้ก็จะได้ตรงตามเป้าหมาย เรียกว่าทำอะไรจะได้ประสบความสำเร็จก้าวขึ้นสู่เป้าหมายได้อย่างแน่นอนนะคะ ส่วนถ้าถามถึงเรื่องความรัก ความรักในที่นี้เขาบอกว่าจะเจอคนถูกอกถูกใจ เป็นคนมีเสน่ห์พูดคุยเก่ง อัธยาศัยดี มนุษยสัมพันธ์ดี ถ้ามองเผินๆก็จะดูว่าเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้ แต่ถ้าเขาตกลงปรงใจที่เขาจะเลือกเรา เขาจะหยุดเจ้าชู้ทันทีนะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะขยันในเรื่องมีความกระตือรือร้นในในด้านการทำงาน ดังนั้นชาวราศีตุลเองตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเข้ากับคนได้ง่าย คนภายนอกก็มองว่าคุณเจ้าชู้ด้วยเช่นกัน แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณเกิดตกลงปรงใจกับคนคนนี้ คุณก็อาจที่จะหยุดเจ้าชู้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่โอเค พัฒนาความสำคัญ พัฒนาความสัมพันธ์เป็นคู่ครองกันแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่นอกใจกันง่ายๆ ถึงแม้จะมีอะไรเข้ามายั่วยุก็จะยับยั้งชั่งใจได้ แต่ถ้าเกิดแค่ยังคบยังพูดยังคุยกันอยู่ เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะ เขามีสิทธิ์ที่จะคุยกับคนได้หลายคนนะคะ ต้องบอกก่อน แต่ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือเรานั่นเองนะ ทีนี้มาดูว่าลูกคนแรกสำหรับชาวราศีตุลเขาบอกชาวราศีตุล ลูกเรียนเก่งนะ ถ้าสมมติว่าลูกใครยังเล็กอยู่ หรือว่าอยู่ในช่วงวัยเรียน ลูกก็ค่อนข้างเรียนดีนะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เรียกว่าผลสอบออกมาเป็นที่โอเค ได้เกรดดีๆเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นเด็กที่พูดเก่งคุยเก่ง เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นเด็กฉลาดหลักแหลม แต่ถ้าอยู่ในวัยทำงาน ในวัยทำงานก็มีความกระตือรือร้นมาก เข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดี มีคนเมตตาให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน เพราะฉะนั้นจัดว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยลูกดี ลูกไม่นอกลู่นอกทางนะคะ มาดูตำแหน่งต่อมา อลิ อุปสรรคติดขัดในการทำงาน ได้ไพ่ใบที่ห้าสิบเก้า อุปสรรคติดขัดหรือการขัดแย้ง ได้ไพ่ใบที่ห้าสิบเก้า ได้ราศีมีนและราศีกรกฎ เป็นไพ่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีอุปสรรคติดขัด ไม่มีการขัดแย้งเกิดขึ้นในการทำงาน ขออภัยนะคะ อุปสรรคติดขัดใดๆไม่มีนะ ในที่นี้เขาบอกว่าให้เรารู้จักทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ากับคนให้ได้ง่ายๆนะคะ ทำตัวตามน้ำไป คุณเป็นคนที่มีความคิดฉลาดแยบยลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอามาพัฒนาเรื่องการงาน เอาความฉลาดมาพัฒนาเรื่องการงาน จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือหัวหน้างานจะมองถึงความสามารถเฉพาะตัวของคุณขึ้นมานะคะ ส่วนใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวอยู่ ในที่นี้ก็บอกว่าลูกน้องเป็นคนที่ฉลาดแต่เป็นคนเซนซิทีฟนะ เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องรู้จักว่าลูกน้องคนไหนที่ดี เราก็ต้องมีรางวัลให้ ลูกน้องคนไหนที่ขี้เกียจไม่ขยันไม่กระตือรือร้น เอาเป็นว่าต่อหน้าเราทำลับหลังไม่ทำอย่างเงี้ย เรามีกล้องวงจรปิดติดไว้ดูสิ ถ้าเขาอู้งานเขาขี้เกียจเราก็ คนนี้ก็ไม่ต้องให้รางวัล คนไหนขยันเราก็ให้รางวัล มันจะส่งผลทำให้คนที่ขยันคนที่ดีอยู่กับเราได้ยาวนานด้วย ตำแหน่งต่อมา <coughs> ปัตตนิ ปัตตนิเนี่ยความรักสำหรับคนมีคู่ได้ไพ่ใบที่หกสิบเจ็ดได้ราศีมีนและก็ราศีตุล มีนธาตุน้ำ ตุลธาตุลมนะคะ เขาบอกว่า เอ่อไพ่ใบนี้คือความรักของสำหรับชาวราศีตุลกับคู่ครองไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะคะ ไม่ค่อยโอเคมีความอึดอัดใจทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆน้อยเนื้อต่ำใจกันอยู่บ่อยๆด้วยชาวราศีตุลเองคุณก็เป็นคนขี้น้อยใจนะแล้วตัวคู่ครองของคุณเขาก็ขี้น้อยใจนะแต่ทีนี้การน้อยใจของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนน้อยใจแล้วยังพูดแต่บางคนน้อยใจแล้วพูดประชดทีนี้คู่ครองของคุณอาจจะน้อยใจแล้วใช้วิธีการพูดประชดพอการพูดประชดปุ๊บเนี่ยคุณก็ไปคิดคิดละมโนไปละว่าเขารักเราลดลงไปเขาอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เกิดการอึดอัดใจบางครั้งก็มีปากเสียงเถียงกัน แต่ถ้าถามถึงว่ามันถึงขั้นเลิกเลิกลาหย่าร้างไหมถ้าคนยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักแบบชนิดที่เรียกว่าระหองระแหงที่จะเลิกกันน่ะก็ยังสามารถประคับประคองข้ามผ่านเดือนตุลาคมนี้ไปได้แต่ถ้าคนมีปัญหาระหองระแหงแบบเหมือนกำลังจะเลิกไม่เลิกแหละจะเอายังไงดีมันอยู่บนเส้นด้ายที่เหลืออยู่เกลียวเอ่อพระสมมติว่าถ้าเชือกมันพันเป็นเกลียวก็เหลือ ฟางเส้นสุดท้ายแล้วที่กำลังจะขาดมันมีเกณฑ์ของการที่จะขาดจะหลุดจากกันได้ง่ายมีเกณฑ์ของการเลิกลาหย่าร้างได้ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครที่ยิ่งถ้าแยกกันอยู่ด้วยนะยิ่งเลิกลาหย่าร้างกันได้ง่ายเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลนะคะ ทีนี้ถ้ามาดูตำแหน่งของเจ้านายหรือหัวหน้างานเจ้านายหัวหน้างานเนี่ยเขาเป็นคนที่ถามว่าเขาจ้องจับผิดไหมก็มีเกณฑ์ของการจ้องจับผิดลูกน้องบริวารอยู่นะดังนั้นนะเจ้านายมองเราว่าไงเจ้านายยังมองเราลบอยู่เขาอาจเราอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้เราอาจจะเป็นช่วงของ ไม่ถูกอกถูกใจเจ้านายดังนั้นนะสิ่งที่ดีที่สุดอ่อนน้อมถ่อมตนหรือช่วงจังหวะชีวิตตอนนี้เราทำอะไรขัดหูขัดตาเขาไปหมดเราก็พยายามอย่าเข้าหาอย่าเจอบ่อย แต่อย่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ใช่ไม่เข้าหาไม่เจอบ่อยแล้วจะขี้เกียจไปด้วยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยอย่างนั้นนะหลุดออกจากงานแน่เพียงแต่เราไม่เข้าหาไม่เจอบ่อยหรืออาจที่ว่าจำเป็นที่จะต้องเจอบ่อยๆเราก็อ่อนน้อมถ่อมตนเขาจะว่าอะไรเราก็นิ่งๆเฉยๆไว้ครับครับครับค่ะค่ะค่ะอย่างเดียวไว้ก่อน เดี๋ยวมันก็ข้ามผ่านเดือนตุลาคมไปมันก็จะกลายเป็นเรื่องราวดีๆขึ้นมาได้นะคะ แต่ในช่วงนี้อาจจะถูกเจ้านายบ่นด่าว่าบ่อยหน่อยนะเขาอาจจะหงุดหงิดเรื่องอื่นมาแล้วมาลงกับลูกน้องก็ได้แต่ตำแหน่งเอ่อศัตรูเปิดเผยมีนะสำหรับชาวราศีตุลชาวราศีตุลมีศัตรูเปิดเผยแต่ศัตรูเปิดเผยของคุณเป็นคนขี้ใจอ่อนนะ ถ้าเรารู้จักเข้าให้ถูกทางเขาก็จะไม่ยุ่งกับเราแต่ถ้าเราเข้าไม่ถูกทางเราแข็งเข้าใส่อ่ะ เขาก็ บอกได้เลยว่าเขาก็กัดไม่ปล่อยเหมือนกัน <coughs> ทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมา เอ่อมรณะนะคะการเจ็บป่วยจากลาพัดภาคสูญเสียหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหมได้ไพ่ใบที่เจ็ดสิบเจ็ด ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกมีเกณฑ์เจ็บป่วยจากลาจากญาติผู้ใหญ่นะใครที่มีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยอยู่หรือญาติผู้ใหญ่อายุเยอะแล้วมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยจากลาเกิดขึ้นระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุอย่าขับรถเร็วเกินไปนะคะอุบัติเหตุจะถึงขั้นเลือดตกยางออกไหมก็มีเกณฑ์ถึงขั้นเลือดตกยางออกได้นะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องอยู่บนความระมัดระวัง ได้ราศีกรกฎกับราศีพิจิกเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำเพราะฉะนั้นอ่ะเอ่อมันเป็นธาตุน้ำในที่นี้ ทั้ง ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันมีเกณฑ์ของการที่เจ็บป่วยจากลาจากญาติผู้ใหญ่ได้มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า เป็นโรคเรื้อรังแบบรักษาไม่หายได้แต่ถ้าใครที่สุขภาพแข็งแรงดีอยู่ นะคะวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานแข็งแรงนะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆมาก้ำกายแต่ถ้าคุณมีโรคประจำตัวโรคประจำตัวที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีตุลให้ระวังเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งนะคะการเจ็บป่วยจากลาจากญาติผู้ใหญ่มีการเจ็บป่วยจากเอ่อการอุบัติเหตุมีเกิดขึ้นไหมมีการเฉี่ยวการชนเกิดขึ้นได้นะคะแต่จะถึงขั้นเลือดตกยางออกหนักๆเลยเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนอันนี้ต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนต้องไปดูลัคนาดูวันเกิดดูปีเกิดร่วมด้วยนะคะแต่ในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตำแหน่งต่อมา <coughs> สุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีได้ไพ่ไปที่ หกสิบแปดได้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีมิถุน ไพ่ใบนี้จัดว่า เป็นไพ่ดีอยู่เอ่อเป็นไพ่กลางๆนะคะราศี มิราศีสิงห์และราศีมิถุน สิงห์ไฟมิถุนลม เป็นไพ่กลางๆถือว่าเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีสำเอ่อสำหรับใครที่ ทำงานประจำทำงานราชการอยู่ถามว่ามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมมีเกณฑ์เหมือนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ถูกคนมาขัดขัดขวางซะก่อนนะ <coughs> ขออภัยนะคะ จะถูกคนที่ มีอำนาจเหนือเราหรือว่า เขาอาจจะเอาลูกน้องเขายัดให้ได้ตำแหน่งนี้ก่อนเราเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องรอไตรมาสต่อไปแต่ว่าอาจจะมีผู้ใหญ่มาพูดมาคุยกับเราว่าเขาจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เรานะแต่ทีเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนที่เขาเส้นใหญ่กว่าเราอ่ะเขามาแย่งชิงตำแหน่งตรงนี้ไปซะก่อนเราก็ต้องรอรอบหน้านะคะหรือไตรมาสต่อไป สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวในที่เนี้ยเขาบอกถ้าคุณมีความกระตือรือร้นมากคุณก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมากขึ้นพยายามโปรโมทพยายาม present ตัวเองให้มากชื่อเสียงก็จะโด่งดังมากขึ้นแต่ถ้าทำอะไรที่แบบว่า เฉยๆเฉยๆชาๆมันไม่ลงไปควบคุมด้วยตัวเองไม่ทำด้วยตัวเอง บอกได้เลยว่ามันก็จะ drop อยู่แค่ตรงนั้นในที่นี้เขาบอกว่า ธุรกิจอะไรก็ตามของคุณต้องมีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะไม่ใช่ปล่อยให้มันล้าสมัยอยู่แบบนั้นมันก็จะทำให้ไม่ก้าวหน้าได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมากรรมะการงานการงานได้ไพ่ไปที่สิบสองได้ราศีธนูแล้วก็ราศี กุมนะคะ ธนูไฟกุมเป็นธาตุลม การงานจัดว่าดีอยู่นะชาวราศีตุลนะคะชาวราศีตุลการงานของคุณจัดว่าดีคุณอาจจะต้องย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่คุณทำให้เกิดความชำนิชำนาญให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ แล้วก็มันจะส่งผลทำให้งานของคุณไปได้ถึงเป้าหมายส่งผลถึงความมั่นคงในชีวิตของคุณได้เลยทีเดียวไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวถ้าคุณย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งที่คุณทำคุณจะเกิดความชำนิชำนาญมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมคุณจะรู้วิธีการที่ว่า อาจที่จะทำอะไรที่แบบเพิ่มเติมขึ้นมาได้ เอ่อทำอะไรที่คิดอะไรฉีกแปลกแหวกแนวไม่เหมือนคนอื่นขึ้นมาได้ทำให้มันเกิดความทันสมัยหรือไม่ก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ให้แน่วแน่ว่าเออเราจะต้องไปให้ถึงเป้าหมายตรงนี้ตรงนี้ให้ได้แล้วคุณจะคุณจะใช้ความพยายามและสามารถไปได้ถึงได้นะคะ จัดว่าเรื่องงานถือว่าดีอยู่นะมาตำแหน่งต่อมา ลาภะโชคลาภได้ไพ่ใบที่สามสิบหกได้ราศีกรกฎและก็ราศีมีนราศีกรกฎราศีมีนในไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีแต่ว่าเป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะมีลาภลอยแต่มากหรือน้อยขึ้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าผู้หญิงให้โชคนะไปซื้อหวยกับผู้หญิงถึงจะดี ส่วนเรื่องความรักต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นผู้ชายนะเกิดราศีตุลนารีอุปถัมภ์คุณจะเจอความรักที่ดีๆมีผู้หญิงเข้ามาอุปถัมภ์คุณแต่ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงก็บอกได้เลยว่าคุณจะเจอคู่ครองหรือคุณจะเจอคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย ดูแลเอาใจใส่คุณเหมือนพ่อดูแลลูกนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถือว่าก็จะได้ความรักดีๆถ้าโชคดีเรื่องความรักเรื่องลาภลอยก็หายไปนะถ้าโชคดีเรื่องลาภลอยความรักก็อาจที่จะยังไม่มาก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าโชคดีเรื่องการงานไหมในนี้ยังไม่ได้ขึ้นเรื่องว่าโชคดีเรื่องการงานแต่การงานของคุณก็ค่อนข้างดีอยู่แต่ว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยังไม่ได้เท่านั้นเองหรืออาจจะได้ในไตรมาสหน้าใบต่อมาอลิเอ่อไม่ใช่อลิ วินาศนะคะ วินาศได้ไพ่ใบที่สี่สิบเก้าได้ราศีมังกรแล้วก็ราศีพฤษภ จัดว่าเป็นไพ่ดีนะคะจัดว่าเป็นไพ่ดี เอ่อไพ่นี้เขาบอกถึงการที่เรียกว่า อืม ถ้าถามถึงศัตรูลับๆชาวราศีตุลไม่มีศัตรูลับๆนะคะแต่ถ้าถามถึงว่าถ้ามีคดีความจะชนะคดีแต่ถ้าถามว่าจะมีโอกาสมีคดีความเกิดขึ้นไหมยังไม่มีในช่วงเดือนตุลาคมนี้ยังไม่มีแต่สิ่งหนึ่งต้องระวังต้องระวังคำพูดคำจาของเราอย่าพูดจาอะไรพล่อยๆอย่าพูดจาอะไรในเชิงลบมันจะสอมันจะส่งความส่งผลถึงความเดือดร้อนให้กับตัวคุณได้ ในที่นี้เขาบอกว่าทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์นะจะทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตได้ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์อยู่อย่างเช่นมีบ้านให้เขาเช่ามีห้องเช่ามีอพาร์ตเมนต์ให้เขาเช่าหรือทำเอ่อโครงการบ้านจัดสรรหรืออาจจะซื้อบ้านเก่ามารีโนเวททำเป็นบ้านใหม่ขายหรือบางคนก็เป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินบอกได้เลยว่าเงินเงินมาตึมนะคะการเงินเข้ามาดีเลยทีเดียวอนาคตข้างหน้าของชาวราศีตุลยิ่งแก่ยิ่งรวย ยิ่งแก่ยิ่งรวยในที่นี้ไม่ใช่แก่แล้วสบายนะบางคนก็บอกยิ่งแก่ยิ่งรวยแล้วก็ยิ่งสบายแต่ชาวราศีตุลไม่ใช่อย่างนั้นยิ่งแก่ยิ่งรวยแต่ก็ยิ่งเหนื่อยเพราะว่าคุณเห็นเงินแล้วคุณไม่ยอมหยุดทำ มันจึงทำให้คุณอะลำบาก เขาเรียกว่าไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่าลำบากหรอกมันต้องเหนื่อยไปทั้งชีวิตน่ะเพราะว่ามันยิ่งเห็นเงินมันก็ยิ่งอยากทำอ่ะเป็นคนมีความกระตือรือร้นน่ะมันมันหยุดไม่ได้ บอกบอกจริงๆว่าชาวราศีตุลเนี่ยค่อนข้างขยัน น้อยคนมากที่จะขี้เกียจอาจจะไปรวมกับวันเกิดแล้ววันเกิดกับรากับลัคนาแล้วมันมันขี้เกียจคุณก็อาจจะขี้เกียจได้ หรืออาจจะปีเกิดส่งผลให้คุณขี้เกียจได้ แต่ถ้าเป็นราศีตุลเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวตนของเขาเป็นคนขยัน มีความกระตือรือร้น มีความใฝ่ฝัน มีเป้าหมาย มีเป้าหมายในที่นี้ต้องบอกเลยว่าคุณมีความเป็นผู้นำสูง คุณมีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆ หรือคุณมีโอกาสที่จะทำให้คนรู้จักคุณ ว่าคุณเป็นคนที่มีเกียรติยศชื่อเสียงได้ในอนาคตข้างหน้านะคะ อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ อาจจะต้องดิ้นรนขวนขวายไปก่อน จบคำพยากรณ์ใครเห็นว่าคลิปนี้น่าสนใจอ่านไพ่โคโคโลโนะอ่านยังไง อยากเรียนทัก inbox หรือไม่ก็ add ไลน์มาคุยกับมาดามได้เลยนะคะ inbox ก็ไปที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครสนใจเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ทัก inbox หรือไม่ก็ add ไลน์มาได้นะคะ ส่วนสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ